สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนออนไลน์ เรียนภาษาไทยกับครูแพรวา จะพานักเรียนมาอ่านหนังสือเรียนวิชาภาษาไทย ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในบทที่เจ็ด เรื่อง ความฝันเป็นจริงได้ บทนี้เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่สนุกมากๆค่ะ ครูแพรวาอยากจะให้นักเรียนทุกคนตั้งใจอ่านเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคน แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มอ่านกันนั้น เรามาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเสียงได้ถูกต้องตามอักขระวิธี สอง เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเรื่องที่อ่านและตอบคำถามได้ถูกต้อง ตอนนี้นักเรียนก็ได้ทราบจุดประสงค์ในการเรียนรู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนคงพร้อมที่จะอ่านเรื่องสนุกๆกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านเรื่องความฝันเป็นจริงได้พร้อมกันเลยค่ะ บทที่เจ็ด ความฝันเป็นจริงได้ บทนี้ชี้ความฝัน อาจมีวันเป็นจริงได้ ขอเพียงจงตั้งใจ มุ่งมั่นไว้ให้เต็มที่ หัดอ่านคำแปลกๆ รึหรือแยกหลายเสียงมี บันบันจำให้ดี คำไหนที่ใช้รอหัน คืนหนึ่งในฤดูร้อน ดาวฤกษ์ส่องแสงสุขใส เวหานอนหลับและฝันไปว่า ตนเองติดปีกบินได้ ไปไกลจนถึงภูเขาสุพรรณบรรพต บรรยากาศและธรรมชาติที่นั่นสดชื่นสวยงาม เสียงดนตรีบรรเลงแว่วมาพาให้สุขใจ สุดที่จะบรรยาย เวลาใกล้รุ่งแล้ว เวหาบินร่อนลงตรงลานกว้าง หน้าศาลาหลังเล็ก เห็นพระฤาษีตนหนึ่งนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ เวหาเดินเข้าไปนั่งที่หน้าบันได และน้อมไหว้พระฤาษีด้วยความเคารพ พระฤาษีถามว่า
อะไรบันดาลให้เจ้าเดินทางมาถึงที่นี่
เวหาแปลกใจมากที่เขาเข้าใจคำถามของพระฤาษี ทั้งๆที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากพูดเลย เขาจึงตอบในใจเช่นเดียวกันว่า คงเป็นบุญบันดาลให้ผมมีฤทธิ์ บินได้ ผมยังคิดไม่ออกว่าผมติดปีกบินได้อย่างไร พระฤาษีและเวหาโต้ตอบกันว่า
ลองบรรยายมาสิว่า ระหว่างทางที่บินมาเจ้าเห็นอะไรบ้าง
แม้จะเป็นกลางคืนเดือนเพ็ญ ผมก็พอมองเห็นข้างล่างครับ เห็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันกลายเป็นทะเลกว้าง
เจ้ากลัวจะตกลงไปในทะเลหรือไม่
ไม่รู้สึกกลัวเลยครับ ผมมั่นใจว่าผมบินพ้นทะเลกว้างได้แน่
แล้วเห็นอะไรอีกล่ะ
เห็นภูเขาไฟครับ มันกำลังปะทุเสียงดังสนั่นเหมือนมังกรคำราม ผมรู้สึกกลัวมาก ยิ่งบินเร็วก็ยิ่งกลัว จนร่อนลงที่หน้าศาลานี่แหละครับ พระฤาษีสอนว่า
เมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็เสื่อมถอย
เวหารู้สึกว่าพระฤาษีเริ่มมีร่างกายโปร่งใสทีละน้อยทีละน้อย ก่อนที่ภาพของท่านจะเลือนหายไป ก็มีเสียงสั่งเบาๆ แล้วค่อยดังขึ้นดังขึ้น
ทำอะไรตั้งใจทำจริง อย่ากลัว อย่ากลัว อย่ากลัว
เสียงดังก้องจนเวหาสะดุ้งตื่น จึงรู้ว่าฝันไป เมื่อเวหาเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อบอกว่าเวหาฝันอยากเป็นนักบิน จึงฝันว่าบินได้ วันหนึ่ง พ่อพาเวหาไปที่สนามบินของชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย เวหาตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเครื่องร่อนแบบต่างๆ ลอยไปช้าๆ ตามทิศทางลม พ่อบอกว่าความฝันของเวหาจะบรรลุความสำเร็จ ถ้าตั้งใจใฝ่รู้ มีความกล้าค้นหาความสามารถของตนเอง พ่อเลยท่องบทกลอนที่เคยเขียนไว้นานมาแล้วให้เวหาฟัง แต่วันวานการบิน คือความฝัน ปัจจุบันใครใครก็บินได้ คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไก พาเราไปฝากฟ้า น่าชื่นชม แม้เป็นเด็กเล็กอยู่ เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ครูสั่งสอน คอยสะสม พอเติบโตเก่งกล้า ปัญญาคม จึงลอยลมบินเล่น เป็นความจริง เวหาคิดว่า วันหนึ่งเราจะต้องเป็นนักบินให้ได้ จบไปแล้วนะคะ สำหรับการอ่านเรื่องความฝันเป็นจริงได้ เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้ว ลองถามตัวเองดูนะคะว่าในอนาคตอยากเป็นอะไร อยากเป็นนักบินเหมือนกับเวหาหรือไม่ หรืออยากเป็นอย่างอื่น ขอให้เด็กๆนำคำสอนของพระฤาษีไปใช้ ทำอะไรตั้งใจทำจริง อย่ากลัวที่จะลงมือทำ และสิ่งที่เราฝันไว้จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน ครูแพรวาขอเป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์ที่น่ารักของคุณครูทุกคน ประสบความสำเร็จทุกประการนะคะ เข้าสู่ช่วงคำศัพท์น่ารู้ประจำบทเรียนค่ะ สำหรับคำศัพท์น่ารู้ในบทที่เจ็ด เรื่องความฝันเป็นจริงได้ มีอยู่หลายคำเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ คำศัพท์คำแรก อ่านว่า สกี สกีหมายถึง กีฬาอย่างหนึ่ง ใช้แผ่นไม้แคบๆสองแผ่น สำหรับสวมเท้าของผู้เล่น คำที่สอง ชมรม ชมรมหมายถึง ที่พักชั่วคราวของกลุ่มบุคคล หรือที่ประชุมของกลุ่มบุคคลที่มีจุดประสงค์เพื่อประโยชน์บางประการร่วมกัน เช่น ชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย คำที่สาม อ่านว่า อาวุธ อาวุธหมายถึง เครื่องมือที่ใช้ในการทำร้าย ต่อสู้ หรือป้องกัน คำศัพท์คำที่สี่ อ่านว่า ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์หมายถึง ดาวที่มีลักษณะเป็นกลุ่มแก๊ส ทรงกลม แผ่รังสีออกได้รอบตัว เรามาต่อกันที่คำศัพท์คำที่ห้า คำนี้อ่านว่า ปัญญา ปัญญาหมายถึง ความรอบรู้อันเฉียบแหลม และคำที่หก คำศัพท์คำที่หก อ่านว่า บรรลุ บรรลุหมายถึง สำเร็จนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่คำศัพท์คำที่เจ็ดนะคะ คำที่เจ็ดอ่านว่า เครื่องยนต์ เครื่องยนต์หมายถึง เครื่องจักรที่ทำให้เกิดพลังงานค่ะ คำที่แปดอ่านว่า เครื่องร่อน เครื่องร่อนหมายถึง อากาศยานคล้ายเครื่องบิน แต่ไม่มีเครื่องยนต์ และคำสุดท้าย อ่านว่า ร่มชูชีพ ร่มชูชีพหมายถึง เครื่องพยุงตัวเมื่อโดดจากที่สูง มีรูปร่างคล้ายร่มนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านเรื่องและเรียนรู้คำศัพท์ไปเรียบร้อยแล้ว เรามาเข้าสู่ช่วงครูแพรวาพาทำกันดีกว่าค่ะ ครูแพรวาพาทำ พาทำอะไร ก็พานักเรียนทำแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ เพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจของนักเรียนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ คุณครูแพรวาจะให้นักเรียนตอบคำถามท้ายบทเรียนในหนังสือแบบฝึกทักษะภาษาหน้า หกสิบสี่ และ หกสิบห้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ ค่ะ นักเรียนเตรียมดินสอยางลบขึ้นมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันค่ะ สำหรับข้อคำถามแรกนะคะ ข้อคำถามแรกจะอยู่ในหน้า หกสิบสี่ ถามว่า เวหาฝันว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเอง และในความฝันเวหาได้ไปที่ไหน ตอบได้ไหมคะนักเรียนคะ เวหาฝันว่าอะไรคะลูก ฝันว่าตนเองติดปีกบินได้ นะคะ และในความฝันเวหาได้ไปที่ไหน ก็ต้องตอบว่าบินไปที่ภูเขาสุวรรณบรรพตนั่นเองค่ะ ข้อแรกก็ไม่ยากใช่ไหมคะ นักเรียนเขียนคำตอบได้เลยนะคะ ข้อคำถามที่สอง คำถามมีอยู่ว่า ในความฝันเวหาได้พบใคร ท่านผู้นั้นกำลังทำอะไร และเวหาปฏิบัติต่อท่านอย่างไร ถ้าใครนึกไม่ออก มองไปที่ขวามือของสไลด์ คุณครูแพรวาขึ้นรูปไว้ให้ดูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นึกออกไหมเอ่ย ในความฝันเวหาได้พบใคร ก็ต้องตอบว่าพบพระฤาษี ท่านผู้นั้นกำลังทำอะไร ท่านกำลังนั่งปฏิบัติธรรม และเวหาปฏิบัติอย่างไรต่อท่าน ก็ต้องตอบว่า เวหาน้อมไหว้พระฤาษีด้วยความเคารพนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ไม่ยากอีกเช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนต้องคิดนะลูกนะ ก่อนจะเขียนคิดก่อน ไม่ใช่ลอกคำตอบของคุณครูอย่างเดียวไม่ได้นะคะลูก ข้อคำถามที่สาม ถามว่า เวหาได้พูดคุยกับบุคคลที่พบในฝันเกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง นึกออกไหมคะ ตอนที่เวหากำลังบินอยู่นะคะ ไปพบไปเจออะไรบ้าง นักเรียนนึกออกไหมเอ่ย พบอะไรบ้างคะลูกขา ก็คือได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกลางคืนเดือนเพ็ญนะคะ ในขณะที่เวหาบินอยู่เนี่ย ก็ได้มองเห็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันเป็นทะเลกว้าง และก็เห็นภูเขาไฟกำลังปะทุอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นบทสนทนาระหว่างเวหากับพระฤาษีนะคะ สำหรับข้อคำถามข้อสุดท้ายที่คุณครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้มีอยู่ว่า นักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้างจากข้อความต่อไปนี้ เมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็เสื่อมถอย ตรงนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนคำตอบด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ เขียนมาเลยค่ะลูก ไม่ต้องกลัวผิดนะคะ คุณครูรออ่านคำตอบของนักเรียนอยู่นะคะ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมท้ายบทเรียนเสร็จ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาที่ครูผู้สอนประจำวิชาภาษาไทยของห้องนักเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแพรวายังไม่ไปค่ะ มีอีกหนึ่งกิจกรรมให้นักเรียนทำ กิจกรรมที่ว่านั้นคืออะไร เรามาดูไปพร้อมกันค่ะ ครูแพรวาจะให้นักเรียนเขียนอาชีพในฝันที่นักเรียนอยากเป็น พร้อมบอกเหตุผลประกอบในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอในช่องทาง YouTube เรียนภาษาไทยกับครูแพรวานะคะ เขียนมาเลยค่ะว่าอาชีพไหนที่หนูใฝ่ฝันอยากจะเป็น และขอเหตุผลประกอบด้วยนะคะว่าเพราะอะไรถึงอยากจะประกอบอาชีพนั้น อย่าลืมใส่ชื่อ ชั้น เลขที่มาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะนักเรียนทุกคน